ไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยมันเปรียบเสมือนกระบะเลโก้ใช้พื้นพื้นฐานแชสซีเดียวกันกับ Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลของ Revo ครับ สองจุดสี่ ลิตร วี เอ็น Turbo ครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี มีเทอร์โบครับสบายครับผมแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที มิติตัวรถจะมีความยาวไม่ต่ำกว่า ห้าจุดสาม เมตรโอ้โหมันมันเยอะมากเลย ตัวกระบะมันไม่มีซุ้มล้อนะครับ มันเรียบไปเลย ใต้กระบะคอกกระบะคอกขนวัวขนขนงัวครับเนี่ยขนใส่งัวนี่แหละใส่งัวใส่ข้วยนี่แหละครับอ่าครับผมขอขออนุญาตครับเปลี่ยนภาษา สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้พบกันกับช่อง Dump อาร์ เอส อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราอยู่ในรายการ Dumplife นะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมาในแบบพูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมได้หยิบยก รถรุ่นใหม่ นวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ทางเฮีย request มาเลยว่าอยากให้พูดถึงเจ้ารุ่นนี้มากเลยนะครับ มันเป็นรถกระบะทรงใหม่แนวใหม่ครับ แต่วันนี้เฮียไม่ได้มาด้วยนะครับช่วงนี้เฮียว่าไม่ว่างเลยนะครับเฮียงานเยอะมากก็เลยผมลุยเดี่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเฮียจะมาพูดคุยด้วยนะครับ อ่ะแล้วเรามาคุยกันกับ เจ้า นี่เลยครับ Toyota ไอ เอ็ม วี Zero นะครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดรูปทรงประหลาดหน้าตาน่ารักนะครับหน้าตาทู่ๆนะครับผมซึ่งตอนแรกผมอ่านว่า Toyota Imvo นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัว O ไอ้ไอ้เลขศูนย์เนี่ยมันเหมือนตัว O ผมก็นึกว่ามันจะอ่านเหมือน Revo เหมือน Vigo นะครับเพราะว่ารถกระบะ Toyota เขาชอบสระโอนะครับ อ่าจริงๆมันคือ ไอ เอ็ม วี Zero นะครับซึ่งไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยมันเป็นรถกระบะที่แปลกใหม่นะครับเป็นมุมมองใหม่ๆสำหรับคนไทยเลยนะครับซึ่งมันมีการเปิดตัวเมื่อ แปดเก้า เดือนที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นพี่ๆสื่อมวลชนใหญ่ๆเขาไปงานเปิดตัวกันหมดเลยแต่ว่าผม ผมก็ไม่มีเวลาไปนะครับก็เลยเพิ่งได้มาพูดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเราก็จะพูดกันถึงในมุมมองของ กระบะดั้ม อาร์ เอส เลยครับเพราะว่ามันมันเป็นรถที่ ในเชิงพาณิชย์ได้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดกัน นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเล็กๆน้อยๆของเจ้า ไอ เอ็ม วี ก่อนว่ามันเกิดขึ้นมายังไงมันมาจากไหนและทำไมมันถึงต้องโดนจับตาขนาดนี้นะครับผมอ่ะก็โครงการ ไอ เอ็ม วี นะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Innovative International Multi-Purpose Vehicle นะครับผม คือเริ่ม เริ่มประกาศดำเนินโครงการครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โอ้ก็เรียกได้ว่า เริ่มมานานสักพักเลยครับเป็น เป็นสิบปีเหมือนกันนะครับโดย Toyota Motor Thailand ได้รับความไว้วางใจจาก Toyota Motor Corporation ญี่ปุ่นก็คือทางบริษัทแม่เขา เขาอาจจะมีคอนเซปต์ให้ให้ทางเราเนี่ย Toyota Thailand เนี่ยพัฒนาในตัวนี้ก็ซึ่งว่าการ งาน ดี ไอ วาย หรืองานงานงานประดิษฐ์อย่างเงี้ยคนไทยถนัดอยู่แล้วนะครับคนไทย number one อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าชื่อโครงการของไอ้เจ้า เอ็ม วี เนี่ยหรือคำย่อมันคือ Innovative International Multi-Purpose Vehicle Multi-Purpose นี่ก็คือ Multi คือการรวบรวมนะครับ Purpose นี่คืออันนี้ผมผมขออภัยจริงผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจะเหมือนมันคล้ายๆคำว่าการรวบรวม เป็น three in one four in one five in one ก็คือ one stop service หนึ่งคันมันจบได้ทุกงานให้ทุกรูปแบบนะครับผมคือรวมอยู่ในคันเดียวได้เลยนะครับผมคราวนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วย ข้อมูลนะครับผมข้อมูลของตัวรถแล้วเราจะค่อยไปพูดถึงในเรื่องคอนเซปต์กันนะครับคร่าวๆเบื้องต้นนะครับไอ้เจ้า Toyota ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยใช้พื้นพื้นฐานแชสซีเดียวกันกับ Hilux Revo นะครับตัว สี่คูณสอง Single Cab นะครับผมขับสองหลังนะครับแต่ว่ามันก็มีการปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างให้มันเหมาะสมกับขนาดตัวถังของ ไอ เอ็ม วี Zero นะครับก็คือ อาจจะด้วยตัว Revo เนี่ยเขาใหญ่อยู่แล้วเขาเป็นรถกระบะขนาดใหญ่ของเมืองไทยอยู่แล้วอ่าเป็น รถกระบะขนาด mid size แต่มันก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอๆกับ Ford เลยนะครับเขาอาจจะมีการปรับนิดนึงให้มันกระชับเข้ามาเพราะว่ารูปทรงของไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยมันค่อนข้างมีขนาดกระทัดรัดมากนะมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลของ Revo ครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สองจุดสี่ ลิตร วี เอ็น Turbo ครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี มีเทอร์โบครับสบายครับผมแรงนะครับแล้วก็กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที นะครับแรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีก็ถือว่า เพียงพอสำหรับการใช้งานบรรทุกนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเกียร์ให้เลือกถึงสามลูกนะครับสามลูก จะมีห้าเกียร์หกเกียร์และเกียร์ automatic นะครับผมซึ่งคราวนี้ในในเกียร์ automatic เนี่ย เหมือนจะแยกบล็อกเครื่องยนต์มาแล้วแรงบิดจะสูงกว่าตัวเกียร์ธรรมดาก็คือจะมีแรงบิดที่สี่ร้อยจากตัวเกียร์ธรรมดาจะมีแค่สามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตรนะครับตัวเกียร์อัตโนมัติหก speed เนี่ย จะเป็นสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าให้ดีนะถ้าถ้าถ้าเป็นความคิดส่วนตัวของผม ผมว่าถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยมันน่าจะเป็น สองจุดแปด ไปเลย นะ สองจุดแปด สี่คูณสี่ ผมว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับนะเหมือนเหมือนไอ้ตัวที่เราทำกระบะดั้มกันเนี่ยเป็น สี่คูณสี่ สองจุดแปด แต่ไอ้พวกนั้นมันก็มีมีทั้งเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะครับ อ่ะนะรูปทรง รูปทรงมิติตัวรถนะครับ จะมีความยาวไม่ต่ำกว่า ห้าจุดสาม เมตรนะครับ ห้าจุดสาม เมตรเลยนะครับ ซึ่งกระบะดั้มเราตอนนี้ มันอยู่ที่ สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า เมตรนะครับโดยประมาณ นะครับก็ ผมเลยคิดว่า ห้าจุดสาม เมตรเนี่ย โอ้โหมันมันเยอะมากเลยแล้วคราวนี้ตัวกระบะมันไม่มีซุ้มล้อนะครับมันเรียบไปเลยด้านหลังมันเนี่ยมีรูปอยู่จากรูปมันมันจะไม่มีมันจะไม่มีซุ้มป๊อกขึ้นมาอย่างนี้มันจะเรียบปื้ดไปอย่างนี้เลยซึ่งเราจะเห็นได้ในรถบ้านเราที่ทำตลาดตอนนี้คือ Suzuki Carry นะครับที่ว่าไม่มีคู่แข่งเลยนะครับตัวนี้ไม่มีคู่แข่งเลยนำร่องมาคนเดียวเลยไอ้กระบะเรียบเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีทาทาแต่ว่าเขาถอนตัวไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนนะครับแล้วก็ตามด้วย ขนาดกว้างครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับก็โอ้ใหญ่พอตัวแต่ว่าก็มีความ ก็ยังใหญ่ใหญ่ไม่สู้กระบะทั่วไปแต่ว่ามันก็มีความแบบบึกๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ช่วงกระบะท้ายที่ยาวเหมือนที่ว่า ห้าจุดสาม เมตรเนี่ยโอ้โหยาวมากนะครับ แล้วก็คาดว่าจะวางขายในปีหน้านะครับ แต่ก็ยังยังไม่ confirm ว่าจะอยู่ในช่วงไหน แต่ผมก็อยากได้เห็นเร็วๆนี้เหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทาง Toyota เขาเอามาเป็นเอาไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยมาเป็นรถ safety car ในการการแข่งของ Toyota นะครับอ่าเป็นในรูปนี้เลยนะครับ ก็มันแต่มันมาในสเปครถรถรถเซอร์รถ circuit รถ safety car ก็เซตช่วงล่างมาเป็นรถแข่งรถสนามอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีรูปภายใน ซึ่งผมเห็นจุดหนึ่งมันมันเป็นของ Revo เลยก็คือไอ้ช่วงไอ้ตัวหมุนแอร์ไอ้ตัวปุ่มปรับแอร์แล้วก็คันเกียร์นะครับมันเป็นอันเดียวกันกับ Hilux Revo เลยนะครับซึ่งก็ผมบอกว่าโอเค มันในการ service ในการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันจะเปิดตัวขึ้นมาจริงเนี่ย มันมันยังคงเทียบอะไรกับรถตลาดทั่วไปได้ ไม่ต้องห่วงว่าหน้าตามันแปลกนี่เราจะเบิกอะไรยากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังใช้กับ รถบ้านได้นะครับผม แต่ว่าหน้าตามันก็เท่นะว่ามันเท่ดี อ่าละเรามาถึงคอนเซปต์ของตัวรถนะครับ คอนเซปต์ตัวรถคันนี้นะครับก็ ผมเทียบข้อมูลจากหลายๆสื่อเอามารวมกันนะครับ ก็คือว่าไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยมันเปรียบเสมือนกระบะเลโก้เลโก้ก็คือของเล่นของเล่นตัวต่อจิ๊กซอว์ที่จะเอามาต่อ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 กัน เป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ซึ่งสามารถซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนรูปแบบของด้านหลังกระบะได้ อเนกประสงค์เลยใช้คำนี้ได้เลย เพราะว่า ทางโตโยต้าเขาเคลมไว้เนี่ยครับว่าสามารถทำชุด kit ที่สามารถถอดเปลี่ยนตัวเองได้ ถอดเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ผมมองว่ามันมันมันค่อนข้างจะสะดวกสบายในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก่อนเดินทางเนี่ยก่อนเดินทางก่อนไปออกงานเราอยากเปลี่ยนใช้นั่นใช้นี่เราถอดเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วในในทางโตโยต้าที่เขาวางคอนเซปต์ว่าไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยมันจะใส่อะไรได้บ้างก็คือ เป็นกระบะแคมป์นะครับ เป็นตู้ทึบ ตู้ทึบก็คือแบบไว้ส่งของนี่แหละไว้รถรถสลับส่งของส่งพัสดุนี่แหละครับ ตู้ทึบเป็นคอกก็ได้กระบะคอกกระบะคอกขนวัวขนขนงัวครับเนี่ยขนใส่งัวนี่แหละใส่งัวใส่ควายนี่แหละครับใส่งัวขนผลไม้ขนผักก็ได้ครับผมอ่าครับผมขอขออนุญาตครับเปลี่ยนภาษา แล้วก็เป็นกระบะ cargo นะครับ cargo สำหรับขน ขนเหล็กขนปูนพวกนี้นะครับใส่ได้ครับมันใส่ได้หมดเลย แล้วก็กระบะดั้มนะครับผมกระบะดั้ม อาร์ อาร์ เอส ของเรานี่แหละครับ ซึ่งทางเฮีย ได้ให้ข้อมูลเล็กๆกับผมมาว่า จะเป็นโปรเจกต์ต่อไปถ้าไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เปิดตัวอ่าคราวนี้ในรูปทรงและหน้าตานะครับ รูปทรงและหน้าตาของไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยตอนนี้ผมผมวิเคราะห์มาเองเลยนะครับ ดูจากนี้แล้วผมวิเคราะห์จากจากการที่ตัวเองไปเห็นมาเยอะในเรื่องรถนะครับไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ย ผมเรียกว่ามันเป็นรถแนวญี่ปุ่น จ๋าได้เลยนะ เพราะว่าสังเกตว่าถ้าเราเคยดูที่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะไอ้พวกไอ้พวก vlogger YouTuber เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน แล้วไปถ่ายที่เมืองเล็กๆ ไอ้พวกเมืองเล็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้รถรถที่มันมีขนาดเล็กๆ เหมือนกล่องนะครับ เหมือน เหมือน Honda Freed อ่ะบ้านเราจะเห็นเห็นชัดเลยคือ Honda Freed Toyota Sienta นะครับพวกรถนี้ Nissan Nissan Cube นะครับอ่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เราจะเห็นเยอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ด้วยตามยุคไอ้ไอ้เจ้าพวกสามคันที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้มันก็รถที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้ว แต่คราวนี้ในยุคนี้ที่เป็นรถกล่องเลยคือที่ผมเห็นฮิตสุดคือ Honda N-Box นะครับอันนี้ถ้าชื่อรุ่นผิดผมขออภัย Honda N-Box นะครับชื่อตามมาเลยครับ Box Box กล่องนี่แหละครับมันเป็นกล่องเลยครับรถพวกนี้ มันจะมีความเล็กกระทัดรัดมากเล็กแบบ ขับบนถนนนี่แบบเหมือนการ์ตูนเลยครับเหมือนรถในการ์ตูน แล้วคราวนี้ด้วยความที่ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นญี่ปุ่นจ๋า ก็เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเวลา เวลาเขาซื้อรถเนี่ยเขาต้องซื้อที่จอดรถด้วยนะครับมันมันเลยแบบว่า คนที่จะมีรถขนาดใหญ่แบบบ้านเราแบบขับ Raptor ครับ Fortuner ครับ Everest เนี่ยมันต้องแบบ มันต้องมีคนที่มีฐานะในระดับถ้าเป็นทำงานคือต้องเป็นหัวหน้าแผนกเป็นผู้จัดการบริษัทอย่างนี้ถึงจะขับรถขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใช้งานแบบ user แม่บ้านขับไปตลาดพาลูกไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยหรือพ่อบ้านที่เพิ่งอยากจะเริ่มมีรถนะครับไอ้เจ้ารถพวกนี้ มันจะเยอะมากเขาจะซื้อง่ายนะครับแล้วมันมีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ความเจ๋งของรถญี่ปุ่นอ่า หลายๆคนจะรู้ว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความ ความเยอะนิดนึงเยอะก็คือ เยอะมันอัดทุกอย่างมันอัดแน่นอยู่ข้างในหมดด้วยรถที่มันขนาดเล็กแต่พอเปิดประตูออกมา ผมเคยดูรีวิวไอ้เจ้า Honda N-Box นี่แหละ เบาะมันเนี่ยสามารถ พับ พับไปพับมาหลาย step จนจนถึงในขั้นที่ ผมสามารถตัวผมใหญ่ๆนะสามารถคิดว่าผมสามารถนอนลงไปแบบได้ได้สบายๆเลย ซึ่งขนาดรถมันเล็กกว่า Honda Jazz อีก อ่านี่คือความเจ๋งของรถญี่ปุ่น อ่าเรากลับมาเรากลับมาในตัวของ ไอ เอ็ม บี Zero อันนี้ผมยกตัวอย่างไปนะครับอ่าเจ้า ไอ เอ็ม บี Zero นี่ผมเลยมองว่ามันมันเหมือนรถญี่ปุ่นจ๋าเหมือนกันนะเพราะว่ารถอ่านอย่างแรกหน้าตามันเหมือนกล่อง มันเหมือนกล่องเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอ่าซึ่ง มันข้อดีมันคือมันจะสามารถไปในสถานที่ที่แบบ เล็กๆแคบๆได้นะครับซึ่ง หลายๆคนอาจจะมองว่ารถกระบะก็ไปได้มันไปได้ครับแต่มันไปลำบากในมุมที่ถ้าถ้ามันทางแคบๆจริงๆเนี่ย แล้วรถกระบะอารีโวมันถือว่าคันใหญ่นะสำหรับผมหกล้อนี่จบเลยถ้าเป็นทางแคบๆเนี่ยหกล้อนี่ไปนี่คือต้องขูดต้องขีดกันละข้างทางเนี่ย อ่ารีโวก็พอไปได้แต่ว่าถ้าเป็น ไอ เอ็ม บี Zero อันนี้ผมผมไม่ได้พูดถึงว่ารีโวไม่ดีนะครับหรือรถกระบะรุ่นอื่นไม่ดีแต่ว่า แต่ว่าความเป็นขนาดกระทิเล็กกระทัดรัดแบบเนี้ย มันจะมันจะลุยได้ทุกที่จริงๆนะครับหรือเป็นตรอกซอกซอยเล็กๆมันก็ไปได้นะครับผมก็เลยว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการออกแบบของ Toyota ที่ ที่อาจจะ แปลกแรกๆอาจจะแปลกตานิดนึงสำหรับสำหรับสำหรับคนไทยเพราะว่าคนไทยเราจะชินตากับรถกระบะที่มันมีหน้าตาดุดันมีรูปทรงขนาดใหญ่มีกล้ามมีโป่งเป็นมัดๆนะครับดูบึกบึนแข็งแรงนะครับแต่ครั้นี้ไอ้เจ้านี่มาซะเป็นแบบเป็นกล่องมาเลยนะครับอาจจะเป็นมิติใหม่เป็นมุมมองใหม่ถ้าลองเปิดใจผมว่าไอ้นี่น่าสนใจมากนะครับผมคราวนี้เรามาดูถึงการคาดการณ์ในอนาคตของ ไอ เอ็ม บี Zero นะครับ อ่าอันนี้ผมก็อ้างอิงจากพี่ๆหลายๆสื่อที่เขาวิเคราะห์กันมาเช่นกันนะครับหลายๆคนคิดว่าไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ย มันจะมาแทนที่ Hilux Revo นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับ ก็ Revo ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมยังเป็นกระบะในดวงใจของใครหลายๆคนที่วางขายเหมือนเดิมนะครับแต่ไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยจะเข้ามาเสริมช่องว่างทางการตลาดนะครับเสริมช่องว่างทางการตลาดเพราะว่า โตโยต้าเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะเป็นรถรถสำหรับการพาณิชย์ที่ ฮิตเป็นอันดับ top top three เลยนะครับรถการพาณิชย์เขาก็จะมี dmax มี dmax มี revo มี มิตซูบิชิอ่ามิตซูบิชิไม่เห็นเท่าไหร่แต่ dmax กับ revo จะเห็นบ่อยมากนะครับเขาก็เลย มองว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero เนี่ยมันเหมาะที่จะมา มาเป็นบล็อกกลางๆที่มันอยู่ระหว่างใหญ่และเล็กของรถนะครับมาป๊อกลงเพื่อที่จะให้ ผู้ใช้เนี่ยมีตัวเลือกที่มากขึ้นอ่าอย่างอย่างผมเป็นผู้ประกอบการใหม่ๆเนี่ยโอ้ยังไม่มีงบที่จะซื้อรถ หกล้อคันละเจ็ดแปดแสนอย่างเงี้ย ผมก็นี่แหละเริ่มต้นห้าแสนใช่ไหมน่าสนใจดาวนิดหน่อยอ่าเสริมอุปกรณ์ข้างหลังวิ่งงานไม่ต้องตัวท็อปก็ได้นะครับแต่ว่ามันประหยัดน้ำมันขนาดเล็กทุกอย่างใส่นั่นใส่นี่อ่ะ วันนี้ผมอาจจะอยากไปขนพัสดุวันนี้ผมอยากจะไปขนผักวันนี้ผมอาจจะไปขนผลไม้อ่ะมันมันปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับมันเลยน่าสนใจนะครับผม แล้วก็ ในกลุ่มของ กระบะพูดถึงกระบะขนาดเล็กเมื่อกี้เนาะในในกลุ่มเนี่ยตอนนี้มันยังมีมันมีคู่แข่งอยู่แค่คันเดียวถ้ามาจริงนะมันคือไอ้ Suzuki Carry นี่แหละครับ ไอ้ตัวรถหัวใหญ่ตูดเล็กๆนี่แหละผมมองว่ามันไอ้นี่ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งรุ่นที่ไร้คู่แข่งเลยนะตอนนี้เพราะแต่ก่อนนี่เขามีทาทาแต่ทาทามาแป๊บเดียวก็ ก็สู้ไม่ได้ Suzuki Carry ก็ครองแชมป์ไร้คู่แข่งมาตลอดอ่ะจะเป็นกระบะที่ไม่มีไอ้ซุ้มล้อนี่แหละผมมองว่ามันมัน มันน่าจะสนุกรอบนี้ถ้ามันมานะครับก็เลยว่าทาง ทางข้อมูลนี้เขาบอกว่าอาจจะเปิดตัวพร้อมกันกับ Toyota Brave หรืออาจจะขายควบคู่กันเลยนะครับไอ้ Toyota กระบะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไอ้รถไฟฟ้านี่แหละครับ ก็เรียกได้ว่ามัน มันเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับ กับ ไอ้เจ้า ไอ เอ็ม วี Zero ก็คือ เมื่อกลางปีที่แล้วนะครับทางอินโดนีเซียนะครับที่งาน มอเตอร์โชว์นะครับผมสักครู่นะผมเปิดหาชื่อมันก่อนชื่ออ่านยากๆชื่องานไกคินโดอินโดนีเซีย International Auto Show ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ทางโตโยต้าฝั่งนู้นเขาเปิดไปในชื่อ Toyota Rangga นะครับผม Toyota Rangga ผมขึ้นรูปให้ดูเลยนี่เป็นรถจริงๆเลยนะครับ นี่เจ้า Rangga เนี่ยมันเป็นรถอะไรสักอย่างมันรถ มันรถโมบิลรถไฟฟ้าสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็คล้าย food truck นะครับก็เรียกได้ว่ามันทรงมันก็โอ้มันมันก็ไม่ใช่คันเล็กๆนะครับแต่มัน แต่ด้วยขนาดที่มันมันมันปุ๊กปิ๊กไม่มีโป่งมันเป็นเหลี่ยมๆมันเลยดูขนาด เล็กๆ <laughs> ครับผมแต่เรียกได้ว่าโอ้มันเท่เหมือนกันนะเนี่ย ครับก็เลยมาในชื่อแรงก้านะครับประเทศไทยเรายังไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเราจะใช้ชื่ออะไรเหมือนกันแต่ผมเห็นคอมเมนต์ YouTube หลายๆคนนะครับว่าเขาอยากให้เป็นกลับมาใช้ Hilux Hero เหมือน สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับผมว่ามันก็เท่แบบเหมือนกันเพราะว่าหน้าตามันก็คล้ายๆหัวเหลี่ยมๆเหมือนกันนะเนี่ยครับอ่านี่นี่อันนี้เป็นรูป อันนี้เป็นรูปของ ภาพ Official นะครับสีผมผมหามาได้แค่สองมุมไอ้สีขาวเนี่ย อ่าดูข้างหลังดูกระบะดิครับกระบะมันโอ้โหอย่างยาวเลยกระบะห้าเมตรนะครับ กระบะต้องห้า ห้าเมตรกว่า โอ้โหมันยัดอะไรเข้าไปได้บ้างวะเนี่ย นี่แหละครับก็คือ ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยเราสามารถทางดัม ไอ เอส สามารถเซตช่วงล่างให้เป็น สามถึงห้า ตันได้สบายนะครับเพราะว่าพื้นฐานมันคือ revo แล้ว revo ของเราก็คือมันก็เซต สามถึงห้า ตันเป็นชุด kit อยู่แล้วนะครับซึ่งน่าสนใจมากนะครับนี่ก็เป็นรูปหลายๆรูปนะครับเป็นรถไอติมเป็น coffee shop นี้ก็ได้มันได้หมดเลยครับ เราก็แต่งตาม แต่งตามตามใจเราได้ตามตามเจ้าของรถเลยอยากได้แบบไหนนะครับอ่าซึ่งแต่ว่ามีอีกอีกอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากอยากบอกก็คือ รูปรูปทรงของรถภาพลักษณ์ภาพหน้าตาของรถเนี่ย อ่าสังเกตดีๆว่าบางรูปมันจะเป็นเป็นเป็นโคมไฟเหมือนเป็นไฟฮาโลเจนทั่วไป บางรูปมันจะเป็นไฟ แอล อี ดี อ่าซึ่งนี่บอกได้เลยว่ามีตัวท็อปตัวธรรมดามีให้เลือกเยอะแน่นอนนะครับ คือสำหรับใครชอบตัวท็อปซุ้มล้ออย่างอย่างคันไอ้เจ้ารถไอ้เจ้ารถรถไฟฟ้าไอ้ไอ้เขาเรียกรถอะไรเนี่ย เหมือน เหมือนตัวรถโมโมบิลของของ service ของ อี วี Charger เนี่ย ผมดูจากขนาดล้อล้อสิบหก สิบเจ็ดใส่ยางใหญ่นี่ได้สบายๆเลย ครับไม่ต้องห่วงเรื่องการปรับแต่งสวยงามนะครับมันหล่อแน่นอนแต่อาจจะแปลกๆนิดนึงช่วงแรกๆนะครับผมไงขอแค่คนไทยเปิดใจได้ใช้รถเท่ๆอย่างนี้ มาแน่นอนครับ อ่า ก็ ข้อมูลก็ผมช่วงนี้หาได้ประมาณนี้ครับเราก็ต้องรอติดตามต่อไปเพราะผมก็ยัง confirm อะไรไม่ได้ว่ามันจะมาตอนไหนมันจะมายังไงแต่ว่าพอพูดถึงแล้วก็มันเป็นรถที่น่าสนใจมากๆนะครับครับซึ่งเฮียตอนนี้ก็เล็งอย่างเดียวคือ ถ้าหามาได้นี่ก็อยากจะมาทำกระบะดั้มทันทีเลยเพราะผมว่ามันน่าจะเท่ไม่เบาเหมือนกันนะครับดั้มไฟฟ้าดั้มปั่นหน้าเครื่องเรานี่แหละนะครับก็วันนี้ก็อิ่มหนำกันไปพอสมควรกับเจ้า Toyota เอ็ม วี ศูนย์ นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลเท่าที่ผมหามาได้นะครับผมก็ในช่วงใน อี พี ต่อไป เราจะหารถรุ่นไหนมาอีกนะมีมีเยอะครับช่วงนี้ปลายปีนี้ ที่เด็ดรถกระบะเมืองไทยมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริดรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเดี๋ยวผมเอามาพูดให้ฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ทาง Dumplife กับช่องดัม อาร์ เอส ต้องขอลากันไปก่อนนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆของเรานะครับผมยังไงก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ